บรรยากาศดีนะคะ ก็ นี่ก็คือ ทางหน่วยนะคะกำลัง ติดป้ายไฟเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันไปทางไหนอะตรงนี้ไป เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่า อ่าวันนี้หน่วยสิบล้อนะคะ มีอะไรบ้างแม่ผึ้งยัง ไม่เคยเห็นหน่วยนี้นะได้ชมแต่หน่วยสิบสองล้อที่ ไปบ้านสนวนนางแก้ววันก่อน นะคะ ก็ตั้งจออยู่กลางทุ่งนาเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตั้งโครงจอเสร็จแล้วกำลังติดตั้งป้ายไฟนะคะ นันทวันภาพยนตร์นะคะ D ห้าห้าเก้าสุรินทร์เนาะวันนี้เป็นหน่วยสิบล้อนะคะ ก็ทางหน่วยกำลังลง power นะคะ เสร็จแล้ว วันนี้จอกี่เมตรจ้ะ อ๋อวันนี้จอยี่สิบสี่เมตรนะคะ นันทวันนะคะแบบ super big สุดยอดมากเลยนะมีอยู่สองหน่วยนะคะ หน่วยสิบสองล้อกับหน่วยสิบล้อหน่วยนี้เป็น อ่าหน่วยสิบล้อนะคะ จอยี่สิบสี่เมตรนะคะเพื่อน โครงจอสีฟ้าสวยงาม ก็ อ่า ตู้เบสก็จะเป็นตู้ผีเสื้อกระแทกข้างนะคะดอกยี่สิบเอ็ด ก็มีลำโพงอยู่ยี่สิบสี่ใบ ต่อข้างนะคะก็มีเสียงกลาง เสียงกลางแหลมนะที่อยู่ข้างล่างนะคะยังไม่ได้เอาเอาขึ้นเนาะ มีอยู่สองข้างเหมือนกันจ้า หืม ใหญ่มาก แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาเดินดูรอบๆนะคะ จอยี่สิบสี่เมตรสวยงามเนาะ บรรยากาศดีนะคะตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลย ทางหน่วยก็กำลังติดตั้งอันนั่งร้านนะคะ อ่าเพื่อที่จะสำหรับ แขวนตู้เสียงกลางแหลมนะคะ จอโค้งสวยงามนะคะ จอยี่สิบสี่เมตร เป็นหน่วยสิบล้อนะคะรถสีขาว ถ้าหน่วยสิบสองล้อจะเป็นรถสีเขียวเนาะ
เจ็ด
งานฌาปนกิจนะคะวันนี้ อ่า บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ได้เห็นหนังกลางแปลงแบบนี้แล้วก็คิดถึงอดีตเนาะ <laughs> สมัยเมื่อตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆเดินดูแบบใกล้ๆเลยเนาะ พาชมบรรยากาศการติดตั้งอุปกรณ์นะคะ กำลังติดตั้งไฟ ไฟประดับเนาะฟึบฟับฟึบฟับเลยนะเต้นหน้าจอน่ะ แบบคึกคักมากเลยนะคะนันทวันภาพยนตร์ ไม่รู้หน่วยอื่นเขาจะมีเต้นหน้าจอเหมือนนันทวันไหม เต้นกันกระจุยกระจายเลยนะคะนันทวัน เหมือนที่สนวนนางแก้ว เรามาชมกัน <laughs> ย้อนแสงนะคะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ ตอนนี้ทางทีมงานกำลังดึง อ่า ตู้ ตู้เสียงกลางนะคะ ขึ้นเนาะ ขึ้นนั่งร้านนะคะ ตอนนี้เวลาจะหกโมงแล้วค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกัน เสียงกลางมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแปดใบเนาะเหลืออยู่ใบหนึ่งยังไม่เสร็จนะคะ กำลังรีบเร่งเร่งมือแล้วเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ทางนี้กำลังติดไฟอยู่นะคะ กำลังเดินระบบไฟอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ข้างบนติดไฟประดับเสร็จแล้วเนาะ ค่ะเพื่อนๆมาชมพี่ๆเขาทำงานกันค่ะ นี่ก็คือโจนะคะ โจยี่สิบสี่เมตรนะคะ วันนี้ถ้า ถ้าลมไม่แรงเหมือนคืนที่สนวนนางแก้วต้องเปลี่ยนจอ จอ จอยี่สิบสี่เขาไอตอนนั้นจอยี่สิบหกเนาะ เขาจะเอาจอเล็กขึ้นเพราะว่าลมแรงโดนจอจะล้มได้ แต่วันนี้ถ้าไม่มีลมก็ กางจอเต็มเลยนะคะ <laughs> เบาๆเบาๆค่ะ บรรยากาศงานคืนนี้นะคะ เด็กๆเล่นเด้งดึงกันสนุกสนานเลยเนาะ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ โอ้ย ขึ้นตู้ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมอ่าช่วง sound check ช่วงลองแสงลองเสียงนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ
So I don't want you to find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play.
เตติสังอาตักรหอกองกีถือแกจะเบียรีเบียรึตาบอลถือแกจะเบียรีเบียรึตา ฮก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 อาศัยเอวได้จ้า ตะโกยที่โตโซจะจะระเบิดเวียวเยี่ยโหเตียเตียเตียตกเรียก็รุกอันดาดวงดวงระเบิดแดงฟองเด็กเกินตายออกออกแววเกิดจะ อาจารย์ดักยานนาเรก็ต้องตนแต่ยังอาจารย์ยังอาจารย์ไปละการสนโปรเตสลักงนคนบ้านสอบยังโปรเตสลักงนคนบ้านสอบยังก็ระดาเจียเจียก็ไปก เป็นปอบบานและก็ราเจจีเอาไว้เตือนน้องวันกอบโตดงรามปะเบลผูกจัดปะรีดองรามบานเบลผูกเจอ ช่วงนี้เป็นแบบไม้มัธยมไม้มัธยมสำหรับลิเกครับผมอีกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันครับผม